สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับเรามีรถใหม่นะครับมาเปิดตัวนะครับเป็น Mercedes A สองร้อย AMG Dynamic นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ หรือว่า Facelift นั่นเองนะครับ แล้วก็มากับน้อง
สวัสดีค่ะพลอยนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ อยู่ที่ benzbkk นะคะ อยู่ทีมพี่ไก่ค่ะ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะมานะครับพูดคุยกันเรื่องรถแล้วก็เดี๋ยวคุยกับน้องพลอยนะครับ คนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการเบนซ์นะครับ มีความรู้สึกยังไงที่ได้เห็น A สองร้อย นะครับคันนี้ครั้งแรกเลยผมก็เพิ่งเห็นนะครับ รุ่น Minor Change นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การตกแต่งเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโอ้ลืมบอกราคา
ค่ะ ราคารถรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทค่ะ เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวเดิมค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ท่องสคริปต์มานะครับนี่ <laughs> อ่ะดูที่การตกแต่งนะครับ ด้านหน้าเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับ โอเคครับ ที่เปลี่ยนเลยนะครับ ก็จะมีชุดไฟหน้านะครับ มีการจัดเรียงดวงไฟใหม่นะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดกันชนนะครับ ชุดกันชนด้านล่างเนี่ยจะมาแบบตามสไตล์ของ ซี แอล เอส ใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะดูดุขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ ใช่ไหมครับน้องพลอย
ใช่ค่ะ
<laughs>
แล้วก็กระจังหน้าค่ะพี่ไก่อย่าลืมนะคะ ตัวนี้นะคะเปลี่ยนเป็นแบบ
อ่า
Star Pattern เรียบร้อยแล้วนะคะ
Star Pattern คืออะไรอ่ะ
Star Pattern ก็คือเป็นรูปดวงดาวแบบนี้ค่ะ
อ่าจะเป็นเหมือนเหมือนดาวเบนซ์นะครับ
ใช่
จัดเรียงแต่ละจุดนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแบบเขาเรียกว่า Diamond Grille นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปดาวเลย สวยๆ เหมือน ซี แอล เอส ใหม่เลยนะครับ อันนี้นี่
ต้องค่ะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ power dome แล้วนะคะ
Power Dome คืออะไรสำหรับลูกค้าที่อาจจะยังไม่รู้จักเนาะ Power Dome ก็คือมันจะมีสันขึ้นมาแบบนี้ทำให้รถดูมีมิติดูบึกบึนดูแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ดูสวยขึ้นดูสปอร์ตขึ้นนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของลายล้อแม็กนี่มาดูลายล้อแม็กกันครับ ลายล้อแม็กนะครับก็จะเป็น AMG นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ปัดหน้าสีเงินนะครับ ก็ดูสปอร์ตเป็นรูปดาวเลยนะครับ อันนี้ก็ล้อเนี่ยจะเป็นล้อขนาดเท่าไหร่ครับ
สิบแปด นิ้วค่ะตัวนี้นะคะ
อ่าล้อสิบแปดทั้งยางด้านหน้านะครับ จะเป็นยาง สองสองห้าทับสี่ห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นี่แล้วก็ในส่วนของรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมี keyless นะครับ มี keyless อ่าเดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนเนาะ เดี๋ยวเอากุญแจออกมาดู อันนี้จะมี keyless นะครับ keyless ก็คือเราสามารถล็อกรถจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดล็อกเนี่ยเราสามารถเปิดได้จากประตูทุกบานเลยนะครับ ขอแค่มีกุญแจอยู่ด้วย
อ๋อ อย่างตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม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 เขาอยากโชว์เขาอยากโชว์
อ่ามาที่ด้านหลังเลยค่ะ
เพิ่มความสะดวกสบายยังไงครับ
ก็ในกรณีที่เออเราถือของมาเยอะเนาะกุญแจอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องเอาขึ้นมาก็ได้เนาะอย่างถ้าเป็นท้ายตัวเนี้ยค่ะก็จะเป็นท้ายไฟฟ้าแบบเปิดอัตโนมัติค่ะเพียงมีกุญแจอยู่ที่ตัว
อ่า อ่าดีนะที่ขึ้น
แต่ การปิด ยังเป็นแบบต้องใช้มือ
อ้าวทำไมไม่ใส่มาล่ะ
นั่นนะสิคะ
อีกนิดเดียวนะครับ Mercedes-Benz Thailand ผมอยากให้ใส่นะครับ จริงๆอ่ะ ก็เวลาเราถือของเนาะเราอยากเอาของเข้าไปนะครับเราสามารถกดที่กุญแจก็ได้แต่กดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเตะเปิดก็ได้นะกดที่กุญแจก็แค่กดค้างไว้อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับเวลาปิดนะครับ น้องพลอยลองเตะเข้าไป
อันนี้ปิดไม่ได้ค่ะ อ่าโอเค
เขาจะเล่นมุกนะครับอ่าก็ปิดลงไปได้เลยนะครับ อีกนิดเดียว อาจจะมีฝาท้ายไฟฟ้าในอนาคตอันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเพิ่มแฮนด์ฟรีขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ ด้านด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีดีไซน์เป็นปลายท่อคู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น diffuser อ่าตัวรีดทำแบบ รีดอากาศออกจากท้ายท้องรถนะครับจัดเรียงอากาศนะครับตัวนี้ก็จะดูสปอร์ตดูชิ้นใหญ่นะครับดูสปอร์ตมากขึ้นถ้ามองจากด้านหลังแล้วก็ตัวด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้ จะทำเป็นแบบเหมือนครีบอะครับเหมือนดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะจัดเรียงใหม่นะครับดวงไฟนะครับดูสวยขึ้น สัญลักษณ์ A200 นะครับอยู่ตรงนี้ ในส่วนของน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยเราก็จะเติมเป็น ได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับตามสเปคเนาะแล้วก็แต่ว่าอันนี้ก็แนะนำที่แก๊สโซฮอล์นะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับกำลังดีนะครับสำหรับน้ำมันที่ใช้กับ A200 คันนี้นะครับ ทีนี้เราจะพาไปดูในส่วนของด้านในนะครับ ว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนบ้างนะครับจากรุ่นเดิม อ๋อลืม ด้านนอกมีอีกอันนึงอันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหลังคาแก้วนะครับหลังคาแก้วเนี่ยรุ่นก่อนไม่มีนะครับรุ่นนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาสามารถเปิดได้เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ อืมแล้วก็มาในส่วนของภายในนะครับที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยก็คือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยอันนี้จะเป็นแบบใหม่เป็น เอ เอ็ม จี ที่เป็นสองชั้นนะครับในส่วนของการควบคุมก็คือชุดนี้ควบคุมจอนี้ชุดนี้ควบคุมจอนี้นะฮะแล้วก็ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับเหมือนรุ่น ซี แอล เอส E-Class ที่เป็น เอ เอ็ม จี ก็จะเป็นพวงมาลัยทรงนี้หมดเลยตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่เปลี่ยนแปลงอีกอันนึงที่หายไปนะครับก็จะเป็นตัว touchpad นะครับตรงนี้จะไม่มี touchpad แล้วนะครับเพราะว่าจอตัวนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น touch screen อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ touchpad แล้ว แล้วก็เพิ่มพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เรามี wireless charge ด้วย
อืมค่ะแล้วตัวนี้
เอออะไรล่ะ
และและตัวนี้
มีไหม
อ๋อไม่ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
wireless charge มีไหม ไม่มีนะครับเป็นที่แบบเอาไว้วางเฉยๆแล้วตรงนี้ล่ะ น้องพลอยเอาโทรศัพท์วางดูสิ
ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ
อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นหน่อยลุ้น ทำไมโทรศัพท์เธอไม่ชาร์จล่ะมันเป็นเพราะว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะ มันเป็นเพราะเคสโทรศัพท์หรือเปล่านะ ลองแกะออกได้ไหม
ไม่ได้เกี่ยวนะ
เกี่ยวไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าน้องพลอยเนี่ยเป็นเซลล์ใหม่นะครับถ้าสเปครถไม่ผ่านก็คือจะไม่ได้ขายรถนะครับลูกค้านะครับที่ดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้น้องพลอยด้วยนะครับ
โอเคเข้าแล้วค่ะ อ่า
<laughs> อ่าตัวนี้เราจะมี wireless charge ให้ด้วยนะครับเป็นแบบไร้สายนะครับชาร์จไร้สายตรงนี้ก็เป็นที่แบบเราเอาไว้วางของวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตัวนี้ touchpad เขาไม่ได้ใส่ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเมนูต่างๆรุ่นก่อนเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะฮะรุ่นนี้ก็จะมีเป็น Dynamic Select ก็คือเปลี่ยนโหมดการขับนะครับก็จะอยู่ตรงนี้สามารถกดได้ก็จะเปลี่ยนโหมดการขับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เปิดระบบช่วยจอดอัตโนมัติ
ค่ะ
อ่าเพราะว่า A-Class เรามีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ขับรถไม่เก่งอันนี้ก็เข้าจอดได้เลย
อืม
นะ ตรงนี้มีให้นะครับแล้วก็ปรับเสียงลดเสียงจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของแอร์ก็เหมือนเดิมครับช่องแอร์แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือแอร์รุ่นนี้จะสามารถปรับสองโซนได้
อืมไม่ต้องเท่ากันได้แล้วใช่ไหมคะตัวนี้
หมายความว่า อ่าซ้ายขวาสมมติน้องพลอยหนาวปรับแอร์ลงอ่าพี่ร้อนเนี้ยพี่ก็ปรับแอร์
อืม
ความเย็นไม่ต้องเท่ากันถ้ารุ่นก่อน A-Class โฉมก่อนเนี่ยจะอุณหภูมิเท่ากันทั้งคัน
ค่ะ
เป็น แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว Apple CarPlay ที่เป็นแบบไร้สายนะครับรุ่นก่อนต้องเสียบสายแต่รุ่นนี้ก็คือน้องอันนี้เครื่องน้องพลอย
Android Auto ใช่
เชื่อมอยู่นะครับเราก็สามารถกดเข้า CarPlay ได้เลยนี่ตัวนี้ก็
อืมเจ๋งมากตัวนี้
สะดวกสบายมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
และที่เพิ่มขึ้นมาอีกนี่เมื่อกี้ที่เราบอกนะครับว่าตัวนี้มีหลังคา Panoramic Sunroof ด้วยนะครับ สามารถกดเปิดจากตรงนี้นะครับแล้วก็ ขับ ต่างจังหวัดรับลมชมวิวอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ขับกรุงเทพก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับถ้ากลางวันเนาะ
น่าจะร้อนค่ะถ้าตอนกลางวัน
อ่าแต่ถ้ากลางคืนน่ะอ่าสมมติเราไปเที่ยวในเมืองตึกเปิดไฟกันสวยๆแล้วขับคนนั่งหลังนะครับก็สามารถมองขึ้นมาตรงนี้ก็จะดูโปร่งโล่งนะครับมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาลูกค้าหลายคนเรียกร้องมากๆเลย
แอร์หลังค่ะ
แอร์ แอร์ด้านหลังแอร์ ปังปอน มีลมออกข้างหลังเย็นไหม อะไรยังไม่ได้เปิดแอร์เลยเย็นแล้ว <laughs> แอร์ด้านหลังก็จะช่วยให้ลูกค้ารู้สึก สบายมากขึ้นนะครับปกติ A-Class หรือ จี แอล เอ รุ่นก่อนเนี่ยไม่ได้มีแอร์ช่องตรงนี้ แต่ว่าด้วยความที่รถคันไม่ได้ใหญ่มากลมจากด้านหน้านะครับก็ส่งไปถึงด้านหลังแต่ว่าลูกค้าก็เรียกร้องมาเยอะนะครับทาง Mercedes-Benz ก็เลยใส่มาให้นะครับตัวนี้สามารถ มีช่องลมสำหรับแอร์ที่ออกด้านหลังเนี่ยก็สะดวกสบายมากขึ้น
ก็ เอื้อให้ผู้โดยสารตอนหลังด้วยเนาะอันนี้
ใช่
ค่ะ
อ่ะน้องพลอยมีอะไรที่แบบ ชื่นชอบสำหรับภายในของ A200
ก็ที่ชอบเนาะจากตัวนี้ก็เหมือนเป็นดีไซน์ค่ะพี่ไก่แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่ที่พี่ไก่บอกว่าเออ Apple CarPlay Android Auto อ่ะเขาเป็นแบบไร้สายแล้วนะโอ้หนูก็เพิ่งรู้เพราะว่าอย่างตัวเก่าเนาะที่ท่องสเปคมาอะไรเงี้ยก็ยังต้องใช้สายอยู่อะไรเงี้ย
อ่า ใช่แล้วก็ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัว หลายๆคนชอบ A Class ชอบ C ส่วนใหญ่ก็จะชอบตัวไฟ Ambient Light นะครับ ของเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันก็ได้นะครับ ในช่องแอร์ในตัวขอบ ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ขอบประตูต่างๆนะครับ ก็จะสามารถ match สีได้หลายสีนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นสีเขียว สีม่วง สีโอ้โหเยอะมากๆ วันไหนเบื่อๆก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนสีจากตรงนี้ได้ นะครับ
อืมอันนี้ก็ยังมีรอบคันเลยเนาะไปถึงข้างหลังเลย
ใช่
ค่ะ
ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ที่ชอบเลยนะ ที่พี่ชอบเลยแอร์หลัง ทีนี้ลูกค้าคนไหนมานะครับ บอกว่าไม่มีแอร์หลังนี่มีแล้วนะ มาซื้อด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมข้างนอกกันอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวเลื่อนรถให้ดูก่อน นี่ของเรามีกล้องถอยหลังให้นะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติเนาะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เดี๋ยวขยับไปตรงนู้น พอดีเมื่อกี้มันย้อนแสงนะครับ ก็เลยขับเข้ามาตรงนี้ นี่ แล้วกล้องเนี่ย เวลาเราหมุนพวงมาลัยอ่ะเขาจะบอกเลยครับว่าท้ายรถเราจะไปทางไหน เข้าช่องไหน ตรงนี้มีเส้นบอกเห็นไหม เนี่ย
อืม
หน้ารถเนี่ยบอกเลยครับว่าหน้ารถเนี่ย เวลาเราตี หน้ารถเราจะเลี้ยวมาประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้คือหน้ารถไปทางนี้ พอเราหันพวงมาลัยมาทางนี้ หน้ารถก็จะไปทางนี้
อ๋อปรับตามเลยใช่ไหม่
ใช อันนี้ก็คือเป็นระบบที่แบบ โอเคมากๆนะครับสำหรับลูกค้าบางคนอาจจะยังไม่รู้ ตัวนี้มีให้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ อ่าสำหรับเครื่องยนต์นะครับ น้องพลอยบอกสเปคเครื่องยนต์หน่อยครับ
ค่ะเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะเครื่อง หนึ่งจุดสาม เบนซินเนาะสี่สูบนะคะตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะพี่ไก่
เท่าเดิมเลยนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับ
ใช่
เครื่องนี้ลูกค้าหลายคนอาจจะมองว่าเครื่องเล็กนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี อาจจะดูเล็กไปนะครับ แต่ถ้าเทียบกับพละกำลังของรถนะครับ แล้วก็แรงม้าแรงบิดเนี่ย ถือว่าแรงนะครับ เทียบกับรถญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ย
โหเทียบได้เห็นเห็นเลยพี่ไก่
ใช้คำว่ารถญี่ปุ่นได้ไหม อ่า เทียบกับรถทั่วไปนะครับ ถ้าเครื่องเท่านี้
ใช่
จะได้แรงม้าขนาดนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องไม่จำเป็นต้องใหญ่แล้ว ได้แรงม้าแรงบิดที่เยอะนะครับ แล้วก็ได้ความประหยัดน้ำมันนะครับ
ค่ะ
โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ A สองร้อย AMG Dynamic นะครับ รุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นรีวิวที่เราทำขึ้นมาให้ลูกค้าได้เห็นรถนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากดูคันจริงนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมได้เลยนะครับ ของผมก็อยู่ที่ benzbkk กาญจนานะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผม แล้วก็ของน้องพลอยนะครับ
แล้วก็สำหรับหนูเนาะหนูเป็นเซลล์ใหม่ก็ถ้าอยากให้หนูผ่านโปรนะคะให้หนูได้ลงขายรบกวนช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็อ้อนพี่ไก่ให้หนูนิดนึงหนูจะได้ลงขายรับลูกค้าไวๆนะคะหรือถ้าสนใจที่จะซื้อรถกับหนูนะคะโทรมาได้ที่เบอร์
อ่า
ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สี่ ห้า ค่ะ
อืมก็ยังไงก็อยากให้น้องพลอยดูแลก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ข้อดีของเซลล์ใหม่เลยนะครับ ก็คือเขายังมีลูกค้าน้อยอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าให้โอกาสน้องก็สามารถดูแลลูกค้าได้เต็มที่แน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าอยากซื้อกับผม ให้อำนาจดูแลเหมือนเดิมได้ หรือซื้อกับน้องพลอยอำนาจก็ช่วยดูแลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจ Mercedes-Benz นะครับ ชื่นชอบรถเบนซ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ